ขออนุญาตถอดแมสนะครับ ก็ วันนี้นะครับอยู่แอมแมนมอสนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับอยู่ที่ท่าบัวนะครับอำเภอโพธิ์ทะเลนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ ผมแล้วก็วันนี้นะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงแบบ ตะลุยสายเนื้อนะครับ ก็เป็นร้านต้มแซ่บนะครับ ซึ่งสาขาแรกเนี่ยก็อยู่ตรงบุญนาคนะ เปิดมา 40-50 ปีนะครับ แต่จะไม่ค่อยมีใครรู้จักนะ แต่วันนี้มากินสาขา2ก็เป็นสาขาที่เป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นลูกสะใภ้นะ แล้ววันนี้เราจะชิมทุกเมนูที่เขาว่าอร่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแปะหมุดไว้ให้นะครับว่าสาขา1กับสาขา2เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง แต่วันนี้เรากินอยู่ที่สาขาท่าบัวนะครับ ก็จะมีหมูจุ่มด้วยนะครับ แล้วก็จะมีต้มแซ่บเนื้อซึ่งเป็น signature นะครับของที่นี่นะครับ ก็แซ่บอีหลีนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันครับ โอเค จะเริ่มกินแล้วนะครับ ก็ เมนูแรกเนี่ย ก็คือที่เนี่ยเขาจะมี น้ำจิ้มมาให้แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของร้านก็คือเป็นน้ำจิ้ม แจ่วนะครับ ซึ่งเป็น ปรุงสดถ้วยต่อถ้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ผมลองจิ้มก่อน อันนี้จะเป็น เดี๋ยวผมให้ดู ก็คืออันนี้ผมสั่งเป็น เขาเรียกว่า เนื้อเปื่อยก็คือเป็นรวมเลยครับ รวมเนื้อนะ ก็จะมีเอ็นมีอะไรเงี้ยนะ ผมชอบตรงที่ว่าเขามีเอ็นด้วยนะครับ แล้วก็จิ้มก่อนนี่ อันนี้เอ็น อร่อย รสชาติที่เนี่ยเขาอร่อยอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ ต้มแซ่บนะครับ เขาจะเป็นหม้อไฟนะครับ ก็คือปกติอะ ต้มแซ่บอะ100แต่ถ้าสั่งหม้อไฟ120ก็คือสั่งหม้อไฟแหละคุ้ม สดน้ำก่อนนะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นเอ็นนะครับ ก็คือต้มแซ่บเนี่ยก็แจ่มละ ถ้าใครเคยกินก็จะรู้นะว่าอร่อยอยู่แล้วครับ นะครับ เนื้อนะครับ อ๋ออร่อยเขาเรียกอะไรขอบกระด้งมั้ง เผ็ดมาก แล้วก็ อันนี้ เมื่อกี้วุ้นเส้นมันแอบกระเด็นลงไปนิดนึง อันนี้เป็นลาบเนื้อนะครับ ลาบเนื้อก็จะมีแบบ สบายนะครับแล้วก็ตับแล้วก็เนื้อสับนะครับเนี่ย อร่อย แล้วก็ที่นี่เขามีซกเล็กด้วยซึ่ง ผมมันไม่กินซกเล็กก็คือไม่กินดิบอ่ะ ใครจะกินดิบก็ได้นะมีแบบมีดิบด้วยที่นี่ครับมาลองได้ คือผมสั่งข้าวเหนียว ก็ ผักก่อนใส่ผักก่อน ไม่ค่อยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านหมูจุ่มเท่าไหร่นะครับ อันนี้ชุดหนึ่ง129 บาทนะครับ เขาจะมีผักมาให้นะแล้วก็นี่ อันนี้ คือ129 บาท เสียงมันจะดังนิดนึงนะเพราะว่ามันจะมีเสียง <laughs> ทาง รถ มันอยู่ริมถนนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่หมูไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี signature นะครับของเขาด้วย เราก็ตีไข่ไปเลย ไม่รู้ว่ากินกันอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่ผมปกติผมกินอย่างนี้ นี่ครับ แล้วก็นี่นะครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปทีละครึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอเดือด นะครับ แล้วก็ ไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คือนี่นะครับน้ำจิ้ม ครับ นี่ครับ คือเอ็นเนี่ยฟินมากนะผมบอกเลย น้ำจิ้มเขาเนี่ยแบบเด็ด น้ำจิ้มอร่อย ค่ะ มีข้าวเหนียวด้วยนะครับเดี๋ยวกิน ติดคอนะครับก็เดี๋ยว นี่นะครับสปอนเซอร์ไม่เข้าก็ต้องขายของนะครับ เครื่องดื่ม SS นะครับไม่มีน้ำตาลนะครับผมเป็น 0% น้ำตาลนะครับ ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลแล้วก็ เป็นวิตามิน B ชนิดน้ำซึ่งในท้องตลาดเนี่ยเป็นเครื่องดื่มวิตามิน B ซึ่ง เยอะที่สุดในท้องตลาดนะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดจะลงให้นะครับ ก็ อันนี้ ทำกัดน้ำทิ้งก่อนนะครับแล้วก็ใส่นี่นะครับ สีสวยแล้วก็สดชื่นมากนะครับ วันนี้เป็นกลิ่นองุ่นนะครับ กับกลิ่นส้มนะครับนี่ครับ นะครับก็น้ำจิ้มเนี่ยไม่ละเลยนะครับแล้วก็ หมูจุ่มนะครับ ต่อเลยนะครับหมูจุ่ม นี่นะครับ ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ สำหรับแม่ค้าท่านใดที่ รถมันแรงครับแต่ในรถมันแรงแรงเหลือเกิน กลัวกินอยู่แม่งวิ่งเข้ามาในร้าน <laughs> นะครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับก็คือตอนนี้ ผมมีกลุ่มอยู่นะครับเป็นกลุ่มคนบางนานะครับสำหรับแม่ค้าที่อยู่ในย่านบางมูนาคเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับเป็นกลุ่มนะครับเพจชื่อเพจคนบางนาคนะครับกลุ่มชื่อกลุ่มคนบางนาคนะครับสะกดถูกๆนะครับเป็นรูปเวสป้าสีเหลืองนะครับกลุ่มนะก็เข้ามาโพสต์ค้าขายกันได้นะครับแล้วก็ อย่าโพสต์เรื่องการพนันนะครับหวยทุกชนิดนะครับยกเว้นหวยรัฐบาลเนี่ยได้แต่หวยอย่างอื่นเนี่ยเบอร์ทองอะไรเงี้ยขอนะครับว่าอย่ามีในกลุ่มเพราะว่าถ้ามันโดน report เนี่ยกลุ่มจะถูกปิดนะครับ อ่ะกินได้แล้วครับ น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มแบบอร่อยมาก
ซื้อไปไหนอะกินหรือกินคนเดียว
น้ำจิ้มนี่ โอเคเลยน้ำจิ้ม
ทำไมมันเยอะแยะจังอะ เขาให้กรณีพิเศษดูหุ่น
ต่อเลยครับ น้ำจิ้มอันนี้นะ จิ้มแบบเนื้อลวกได้เลยอ่ะเนี่ย ครับเนื้อเปื่อยเขาเนี่ยเข้ากันมากเลยใครไม่เคยกินต้องลองเลยอ่ะ เด็ดนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับอีกหนึ่งร้านนะครับก็ร้าน แซ่บอีหลี101นะครับสาขา2นะอยู่ที่ท่าบัวนะครับก็ ถ้ามาจากบางมูนาคนะ ก็สังเกตขวามือครับธนาคาร ธกส.นะครับอยู่ขวามือเลยมาแป๊บหนึ่งนิดนึง ประมาณสัก200เมตรก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับสังเกตป้ายร้านแซ่บอีหลีนะครับเดี๋ยวผมปัก GPS ไว้ให้ด้วยนะครับก็ ฝากไว้หนึ่งร้านนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพจคนบางนานะครับแล้วก็มาดูนะครับว่า คลิปหน้าเราจะพาไปชิมอะไรนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ